ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้เราก็มา รู้จักปลั๊กของประเทศสวิตเซอร์แลนด์กันนะครับ ปลั๊กที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นั้นมีความพิเศษก็คือว่ามันจะมี 3 ขานะครับ 1 2 3 เป็นลักษณะนี้นะครับ จะมีสายดินอยู่ด้วย แล้วก็ไม่เหมือนที่ไหนนะครับ ที่ยุโรป ประเทศอื่นในยุโรปก็ไม่ใช่แบบนี้นะครับ แล้วก็ส่วนประเทศอังกฤษก็เป็นอีกแบบ แต่วันนี้มาดูปลั๊ก ที่สวิตเซอร์แลนด์กัน ปกติจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ 3 อัน 3 ขา แล้วก็ เสียบลงไปลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะ เข้าได้ตรงพอดี แล้วก็ถอดออกมา หรือว่าเราจะมาดูนะครับ อย่าง ถ้าหลังอย่างเรามาจากเมืองไทยปลั๊กบ้านเรา จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เสียบลงไปไม่ได้ไม่มีรูเข้านะครับ ทำยังไงดีครับ ก็ เป็นซื้อตัวต่อนี้มานะครับ สังเกตว่ามีแค่2ขาแต่ก็สามารถใช้งานได้ คือเราก็เสียบตรงนี้นะครับ ลงไป เข้าลงไปต่อ แล้วก็ เสียบรูลงไปนะครับ ไม่ได้มีรูที่3 แต่ก็ยัง สามารถใช้งานได้เดินไฟเข้านะครับ เวลาถอดออกมา ก็เป็นอย่างนี้นะครับ ต้องหา ที่ตัวปลั๊กต่อ ที่ยุโรปส่วนใหญ่จะใช้ตัวนี้ได้นะครับ ที่ยุโรป เป็นลักษณะแบบนี้ อย่างอันนี้เป็นสายชาร์จแบตนะครับ หลายๆ วิธีก็อย่างใช้ในยุโรป ประเทศอื่นก็เสียบแบบนี้ได้เลย ใช้ได้ไม่มีปัญหานะครับ สำหรับปลั๊ก3ขาแบบที่สวิส หรือว่าจะเป็นลักษณะนี้นะครับ อันนี้จะใช้ได้ทั้ง อเมริกา ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์นะครับ ยุโรปแล้วก็บิด ตรงนี้ไป ถ้าเป็นยุโรปก็คืออยู่ตรงกลาง แล้วก็เลื่อน ตัวนี้ออกมา ซึ่งก็เหมือนกับตัวนี้นะครับ แต่นี้ตัวใหญ่กว่า ใช้ได้หลายที่ แต่ตัวนี้พกสะดวกมากกว่านะครับ เสียบเข้าไปตรงนี้ แล้วก็ เสียบปลั๊กแบบเหมือนที่บ้านเรานะครับ การเดินทางเที่ยวต่างประเทศถ้ามีปลั๊กแบบนี้มาด้วยก็ สะดวกสบายนะครับ ง่ายๆ ก็หาซื้อได้ตามสนามบินจริงๆ ที่สถานีรถไฟที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ที่สนามบินก็มีนะครับ แต่ว่าราคาจะค่อนข้างสูงหน่อย ถ้าเราซื้อมาจาก AliExpress หรือว่าซื้อมา จาก ที่เมืองไทยก็จะถูกกว่า อันนี้เป็นปลั๊กนะครับ 3 อันที่เขาใช้กันอยู่ที่นี่นะครับ เป็นตัวต่อ ก็ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับหวังว่า เพื่อนๆที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวหรือว่ามาพักอาศัยที่ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ก็จะได้รู้เกี่ยวกับ ปลั๊กสามขานะครับ ประเทศแห่งปลั๊กสามขา ว่าเป็นยังไงบ้างไม่ต้องกังวลหาที่ต่อมาลักษณะแบบนี้ที่เมืองไทย ครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ